สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูน้องพาสุขนะคะ น้องพาสุขหายนึกว่าไปไหนมาดูเลยค่ะทุกคน น้องพาสุขค่ะทุกคน เห็นจิ้งจกนักล่าตัวยงอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ดูค่ะดูค่ะอ่ะลงมาเลยลงมาเลย ลงมาลงมา ลงมาได้ไหมล่าตัวยงมาแล้วเห็นเห็นเห็นจิ้งจกไหมคะทุกคนจิ้งจกอยู่นอกบ้านโอ้ยดูพี่มันนะพี่มันพี่ โอ้ยเห็นจิ้งจกแล้วลูก โอ้นักล่านักล่า นักล่านักล่า อันนี้ก็จะขึ้นไปล่าเหมือนกันค่ะทุกคนดูดูดูพี่ อันนี้น้องน้องสงสัยจะเก่งกว่าพี่แล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะจิ้งจกค่ะ โอ้ลงมาลงมาพาสุกพาสุกลงมาพาสุกนะคะพาสุกจะเก่งกว่าพารวยแล้ว พารวย พาสุกอยู่ข้างบนเห็นจิ้งจกไหมคะทุกคน เห็นจิ้งจกไหมคะจิ้งจกอยู่ข้างนอกบ้านค่ะ อันนี้ดูดู ดูพาสุกค่ะทุกคน มันจะเก่งละเฝ้าจิ้งจกค่ะทุกคนดูดูดูลูกแมวเฝ้าจิ้งจก เก่งกว่าพารวยอีกเอาพารวยเห็นไหมนะน้องเธอเฝ้าจิ้งจกอ่ะฮะเห็นไหมเห็นไหมพารวย สุกลงมา ลงมาเร็วลงมา ลงมา โอ้จิ้งจกเห็นไหมจิ้งจกจิ้งจกเพื่อนเห็นจิ้งจกค่ะทุกคนนั่นๆจิ้งจกหลายตัวมาก อันนี้ก็จะมาดูจิ้งลงมาพาสุกลงมา ลงมาลูกลงมา ลงมา ลงมาแล้ว โอ้ยดูพารวยสิดูพารวยสิพารวยก็จอบอยู่ทางใต้ค่ะทุกคนจอบอยู่ทางใต้ค่ะทุกคน หน่วยลาดตระเวนค่ะทุกคนหน่วยลาดตระเวนเฝ้าจิ้งจก เฝ้าจิ้งจกเฝ้าจิ้งจกดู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  ดูค่ะทุกคนดูค่ะ อันนี้พาสุกนะคะ ทุกคนพาสุกค่ะพาสุก ค่ะขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้วกระโดดขึ้นแล้วเมื่อกี้ โอ้ เดี๋ยวไปเฝ้าจิ้งจกด้วยกันละค่ะทุกคนได้คู่แล้วค่ะได้คู่แล้วค่ะ ได้คู่แล้วได้คู่แล้ว ลงมา ลงมาลงมา กลัวลงมาไม่ได้แล้วทีนี้มามาลงมามา มาลงมาลงมาเร็ว เร็วลงมา
ลงมาเองตัวก็หัน
ลงมาเร็ว โดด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  โดดโดดโดด โดด โดดเร็ว <laughs> ลงมาเโดดเร็วโดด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 เร็วค่ะโดดโดดโดด ลงมา ลงมาเร็วลงมาโดดลงมา มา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 ป้ารับมาเร็วมาป้ารับมาเร็วขึ้นแล้วลงไม่ได้ค่ะทุกคน ขึ้นแล้วลงมายังเสียดายยังเสียดายจิ้งจกเลยเดี๋ยวยังเสียดายจิ้งจกนะคะ เสียดายจิ้งจกเอาลงมาโดดลงมาเร็ว โดดลงมา เฮ้ยจะโดดมึงตายแน่มึง ตายแน่เอาโดดลงมาเร็วลงมา ลงมา ลงมาพาสุกลงมา พาสุกลงมา ลงมาลงมา โดดลงมาแล้วเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันอ่ะลงมา ลงมา ลงมาเร็วเร็ว ลงมา กลัวแล้วค่ะทุกคน มาเร็วเร็วเร็ว
วันนี้พามาดูน้องพาสุนะคะ
เร็วเร็ว
ทุกคนสัญชาตญาณของแมวค่ะมาเฝ้าจิ้งจกค่ะ นึกว่าหายไปไหนค่ะ จะเก่งกว่าพี่พารวยแล้ว พามาดูแค่นี้นะคะ